โอเคครับวันนี้พบกับช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลวันนี้คือแบบว่า จะมีชามส่งมาอ่าส่งมาทำอ่ะพูดง่ายส่งมาทำแล้วก็ วิ่งแล้ววิ่งไม่ได้ แล้วก็จะมีปัญหา ปัญหาอะไรวะสายพานโดนแล้วจะมาแบบว่าเคลียร์ปัญหาคือแบบให้ชัดเจนเลย คือแบบ หายข้อสงสัยกันเลยดีกว่านะคือแบบส่งแก้แล้วตอนนั้นเขาวิ่งอยู่นั่งขี่อยู่ร้อยห้าสิบนะเออแล้วส่งแก้แล้ว อันนี้เป็น เป็นการส่งแก้คันนี้ก็จะไล่ข้างอย่างเดียวท่อผ่าหมก แต่รถลูกค้าก็จะเป็นอะไรวะ น่าจะเป็นลูกเจ็ดสิบแคม แล้วก็ ท่ออะตอมมั้งอ่ะไล่ข้างโอเพนดูดสดหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่อันนี้ก็จะดูดในกองคันนี้ดูดในกองแล้วก็ เป็นไล่ข้างธรรมดาเลย แล้วก็อะไรวะ ลูกค้า ชามใบเก่า อ่าเขาส่งตัวอย่างมาให้ดูว่ามันสึกแล้ว แต่ มันก็เขาเห็นเขาบอกว่านั่งขี่อยู่ร้อยหกสิบแต่ว่าคราวเนี้ย เอาชามเราไป แล้ว วิ่งอยู่ร้อยห้าสิบเราก็บอกว่าส่งเออส่งมาแก้เลย บอกว่าฟรีแค่นั้นแหละ แล้วก็ มา ดูกันเลย ว่าถ้าคันนี้วิ่งอยู่นั่งขี่อยู่ร้อยห้าสิบห้าหรือร้อยหกสิบหรือร้อย ร้อยห้าห้าหรือร้อยหกสิบอ่ะอ่ะถ้าคันนี้น่าวิ่งได้ ถ้ารถลูกค้ายังไงก็วิ่งได้ เพราะว่าท่อใบนี้ท่อผ่าหมกด้วย แล้วลูกค้าเป็นท่อผ่าเปิดเอ้ยไม่ใช่ ท่ออะตอม อะตอมเออ แล้วก็ มีแคมมีลูก แล้วก็ ไล่ข้างโอเพนแน่นอน เพราะว่าจำได้แค่นี้แหละคร่าวๆนะ ไอ้คันนี้จะบอกว่าเดินเบามันเสียนะ เราต้องกอคันเร่งอยู่ที่พันห้า ถ้าไม่งั้นมันก็จะดับ เห็นปะ กอคันเร่งไว้พันห้าโอเค เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสายพานอ่ะ มันจะโดนโดนหรือเปล่า ในรอบพันห้าอยู่แล้ว เพราะว่ารถทั่วไปก็จะรอบประมาณนี้พันห้าพันห้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยให้ ปล่อยให้ดับ เดี๋ยวเราเบิ้ลเบิ้ลให้มันเข้าที่กัน อ๋อ แล้วก็กอคันเร่งให้พันพันห้า อ่าถ้าลองรอบต่ำดูพันเดียว ดูนะพันเดียว เพราะถ้าพันเดียว สายพานมันลงต่ำมาก เดี๋ยวเราโอเคเราไปดูเลย เราจะไปดูเลยว่ามันโดนหรือเปล่าอันดับแรก ตรงนี้สายพานเริ่มเริ่มตรงนี้นะ ไม่โดน ดูเลย ตรงนี้ก็จะไม่โดนอ่าแล้วสายพานเริ่มตรงนี้ไม่โดนเพราะว่า ชามเอ้ยไอที่ลูกค้าถ่ายมาครั้งเก่า รอยสายพานรอยสายพานเริ่มต้นอ่ะมันต่างกันเพราะมันชิดข้างใน นี่ที่ลูกค้า ส่งมาตรงนี้มันก็จะชิดประมาณนี้โอเคตรงนี้ไม่โดนแล้วนะเพราะมันเริ่มตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปวิ่งวิ่งทดสอบเลยว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ไปเลยงั้นเราก็ประกอบเลย จะเป็นนั่งขี่นะ ย้ำอีกครั้งถ้าคันนี้วิ่งได้ร้อยห้าสิบกว่า รถเขาบอกเลย มีให้เห็นแน่ ร้อยหกสิบกว่า โอเคเดี๋ยวเรามา test ความเร็วเลยโหแม่งพายุแม่งมาจัดเลยเฮียมึงดูดิ คือแบบลมแรงจัดอะคือแบบหืมดูดูข้างในแบบโอ้โหแบบ พายุจัดอะนะน้องๆหนูๆนะโอ้โหลมโคตรแรงอะไอ้เฮียเดี๋ยวผมขอเอา GoPro ไว้ ค่าไอ้ตรงนี้นะเดี๋ยวก็จะนั่งขี่สองมือเพราะว่า save save เราด้วยโอเคเดี๋ยวหูดู พายุมาครับพายุมานะเออเฮียแต่เรารีบโม้ไปแล้วมี เดี๋ยวเราเอากล้องมาปิดตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งขี่นะโอเค โอ้โห ลมแม่งแรงจัดเลยว่ะออกตัวกูก็กลัวจะบินนี่เด้โหลมลมดูดิ ได้ยินเสียงวะ ไปแล้ว โอ้โหพายุไต้ฝุ่นอีก โหลองต่อไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยนั่งขี่ไม่ได้เลยอะ ให้ลมแรงลมแรงแรงจัดอะโอ้ เกิ คือแบบลมแรงอ่ะมึงดูดิ เย็นดู โอเค แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละลองแม่งมีร้อยหก มีร้อยหกสิบแน่นอนอ่ะบอกเลยร้อยสิบ แต่ว่าไม่ไหวว่ะแม่งแรงจัดเลยลมอ่ะไม่ไหวว่ะ โอเค แล้วก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็นั่งร้อยหกสิบแน่นอนเพราะเมื่อกี้มาร้อยห้ากว่าอยู่แล้วอ่ะโห แต่แม่งก็เบาก่อนเพราะโอ้ลมแม่งขี่แหวกลมพายุ ขี่พายุอ่ะเออง่ายๆแหวกพายุ ถ้าดูดิดูดิหืมไอ้เย็ดโดดูดูดูแต่ความไม่เชื่อดูดูดูโอ้โหโอ้ สุดยอดด้วยเย็ดแม่โอเคนะ ดู มองไม่เห็นทางเลยเย็ดเค แล้วก็ อันเนี้ยลมแบบว่าเราไม่ได้มาตามเราอะไรวะ ต้านลมมามาต้านลมก็ร้อยห้ากว่าก็ ถ้าวิ่งแบบปกติเลยก็มีอยู่แล้วร้อยหกสิบ แน่นอนการันตีโอเค วันนี้ก็โอเคแล้วอันตรายจัด